เปลี่ยนที่อยู่จัดส่งจ้า ในเคสนี้นะคะ คือคุณลูกค้านะมีการย้ายบ้าน และต้องการที่จะเปลี่ยนที่อยู่จัดส่งนะคะ ก็เลยพิมพ์มาบอกพี่นุชว่าต้องการสั่งสินค้าและต้องการขอเปลี่ยนที่อยู่ในการจัดส่ง เพราะที่อยู่เดิมอะส่งไปอาจจะไม่ถึง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่นุชไม่สามารถแก้ไขที่อยู่ของลูกค้าได้นะคะ แต่คุณลูกค้าสามารถแก้ไขที่อยู่ของตัวเองในระบบได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทำตามพี่นุชเลยนะคะ ถ้าใครอยากเป็นที่อยู่ทำตามนี้เลยจ้า
เริ่มแรกเข้ามาที่ร้านของพี่นุชนะคะ เป็นหน้าช่องเลย แล้วกดเข้าไปที่ตะกร้านะคะ เลือกสินค้าที่ต้องการ สมมุติว่าอยากได้ลูกโป่งแล้วกันนะคะ เคสนี้เป็นลูกโป่งเบอร์หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะคะ กดจิ้มเข้าไปเลยค่ะ หลังจากกดแล้วนะ ให้เราเก็บคูปองไม่ว่าจะเป็นคูปองส่วนลดหรือคูปองส่งฟรีนะคะ เก็บให้เรียบร้อยเลย แล้วกดจิ้มคำว่าเพิ่มลงรถเข็นนะคะ หลังจากจิ้มไปแล้วเราก็เลือกที่เราต้องการ เอาเป็นลูกโป่งเบอร์หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย ลูกนะคะ กดจิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะไปเข้าที่ตะกร้าของเราค่ะ ให้เราไปเลือกตะกร้าที่บนขวามือนะคะ แล้วเราก็กดเลือกนะ ตรงนี้นะคะเราจะได้เป็นราคา สามร้อยแปดสิบ บาท พร้อมจะส่งฟรีนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าชำระเงินค่ะ จะกดคำว่าชำระเงินแล้ว ข้างบนจะเป็นที่อยู่จัดส่งของเรานะคะ เห็นตรงลูกศรไหมทางขวามือนะคะ ให้เราจิ้มเข้าไปนะคะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนที่อยู่นะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ พอจิ้มไปปุ๊บให้เรากดคำว่าแก้ไขนะคะ ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขที่อยู่เราได้นะ ให้เป็นที่อยู่ปัจจุบันได้ค่ะ ใครต้องการเปลี่ยนจังหวัดเปลี่ยนอะไรก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะคะ หลังจากเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยตรวจทานความเรียบร้อยแล้ว ให้ติ๊กคำว่าตั้งเป็นค่าเริ่มต้น เราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดคำว่าบันทึกสีแดงๆข้างล่างนี้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็แก้ไขที่อยู่ของเราเรียบร้อยนะคะ ให้กดลูกศรเพื่อกลับไปหน้าเมื่อกี้ค่ะตรงหน้าสรุปคำสั่งซื้อนะคะ ดูรายการของเราให้เรียบร้อย ดูที่อยู่ของเราให้ชัดเจน แล้วเลื่อนขึ้นไปนะคะ กดคำว่าเก็บเงินปลายทางค่ะ และกดคำว่าทำการสั่งซื้อ เพียงเท่านี้สินค้าที่เราสั่งก็จะจัดส่งไปที่อยู่ใหม่ที่เราต้องการได้แล้วค่ะ ใครที่ดูไม่ทันสามารถเซฟเก็บไว้ได้นะ หรือแชร์ไปบอกเพื่อนก็ได้ค่ะ เราจะได้เปลี่ยนที่อยู่ได้นะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถเม้นถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อทำคลิปให้จ้า